นมัสการครับ
อ่า
อาจารย์
ก่อน
วันนี้ผมมีภาพ หลวงปู่ครับที่กำลัง
อืม
เหมือนเป่าศีรษะให้ฝรั่ง
อืม
นะครับ
ใช่
แล้วก็มีภาพพระอยู่ด้านหลังนะครับ
เป็น
หลวงพระอาจารย์พอรู้จักแล้วก็พอได้บอก
หลวงพ่อ เจ้าวาดวัดลาดปลาเค้า
อ๋อ แล้วครับ นี่อยากให้พระอาจารย์เล่าพระอาจารย์อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
อยู่
ขออนุญาตพระอาจารย์เล่าให้ผม
อันนั้นนี่
<laughs> อยากจะได้ไปเผยแพร่บารมีหลวงปู่เลยครับ
โยมฝรั่ง
โยมฝรั่ง
ได้เหรียญหลวงปู่
ครับ
ไปจากคนไทย
ครับ
แล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุ
อืม ครับ เนี่ยนะครับ
ไปเหตุรถมอเตอร์ไซค์
โอ้เดี๋ยวผมขอฟังเลยครับพระอาจารย์ครับ
ใหญ่ แบบ
อ่า
เลย แล้วก็ไป ชนควาย
คนนี้ว่าไง <laughs> ที่ไหนครับเนี่ยครับ
ที่อินเดียที่อินเดีย ควายตายมอเตอร์ไซค์คันใหญ่
มอไซค์คันใหญ่ที่
คันใหญ่ลง
เหมือนฮาร์เลย์ประมาณนี้ได้ไหมครับ
ใหญ่คันใหญ่ ขี่มาเต็มที่เลยแต่นึกว่าจะคน
อ๋อ ครับ
ซัดเข้าควายตัวเดียวนะ
โอ้โหนี่
แล้วก็เลย ควายล้มตายส่วนคนนี้ไม่เป็นอะไรเลย
เนี่ยฝรั่งฝรั่งนี่ฝรั่งนะเดี๋ยวผมดู
ไม่มีบาดเจ็บ เดี๋ยวฝรั่งเนี่ย ไม่เป็นอะไรเลยนะ
เนี่ยนะครับเนี่ย
ไม่เป็นไรก็ ไม่มีบาดเจ็บอะไรสักหน่อย
คือภาพเนี่ยผมได้มาแล้วผมก็สงสัยมานานแล้ว
แต่นี่ก็เลย
ว่าเอ๊ะ
มีเหรียญหลวงปู่ติดตัวอย่างเดียวนึง
เนี่ยนะครับ
เพราะว่า คนไทยก็บอกว่าให้เก็บติดตัวไว้ให้ดี
แล้วฝรั่งมาได้เหรียญยังไงครับ
ได้จาก แฟนที่เป็น คนไทยคนเนิน ฝากไว้เป็นที่ระลึก
อ๋อ
เราต้องไปทำงานที่อินเดีย
คือหมายถึงว่าเขามาเที่ยวที่เมืองไทยเนี่ยเหรอครับ
ที่เมืองไทยแล้วเขาก็จะกลับไป ทำงานที่อินเดีย
อืม
ไปขุดเจาะน้ำมัน
ครับอ๋อ
วันนี้ก็เลย เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ มีเหรียญหลวงปู่เหรียญเดียว
ครับ
เขาเลย มั่นใจเขาก็รู้ว่ารอดไม่เป็นอะไรเพราะเขาเรียนหลวงปู่
ครับ
เลยกลับมาเมืองไทย
ครับ
ก็เลยมาตามหาหลวงปู่
อืม
ก็ ที่วัดลาดพร้าวเพิ่งจัดงานปลุกเสกก็เลยไปถามหา
ผมแสดงว่าประมาณปี2520 22เนี่ยไหมครับอย่างเงี้ย
นั่นประมาณ
ครับอ๋อครับ
ไปตามหา ทางเจ้าวาดว่าเพิ่งนิมนต์หลวงปู่มาเมื่อ2 วันนี้เอง
อ๋อคือพระเจ้าวาดก็คือองค์นี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่องค์เนี้ย
อ๋อ
แล้วก็เลยให้พามานี่เลย
ก็คือเจ้าวาดวัดลาดปลาเค้าเนี่ยพาฝรั่งมากราบหลวงปู่ที่นี่
พา มาถึงนี่เลย
โอ้
ประมาณ
ที่ไอ้ภาพนี้ถ่ายตรงไหนครับพระอาจารย์ครับ
ถ่ายโอ้อันนี้โอ้อันนี้ ถ่ายอยู่นี่ประมาณครั้งที่สองไปถ่ายอยู่นี่
อ๋อครับ
อันนี้ถ่ายอยู่ วิหารศาลาไอ้เล็กอยู่ตรงนี้รื้อไปแล้ว
อ๋อศาลาเหรอครับเนี่ย
หลวงปู่นั่ง พักผ่อนตากอากาศ
โอ้โหนี่ฝรั่งแต่องค์นี้นี่ท่านพระอาจารย์หลอมเจ้าอาวาสใช่ไหมครับ
ใช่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 
เจ้าอาวาสวัดลาดปลาเค้า
อืม
โอ้นั่นและพระอาจารย์รู้จักกันหลอมกับพระอาจารย์หลอมไหม
รู้จัก แต่เป็น
อ๋อครับ
ว่าเป็นเณรตอนนั้นนะ
อ๋อ พระอาจารย์เรียนเนรอยู่
อ่า
ครับ
ก็มานิมนต์รัฐบาลคนรับนิมนต์
อื
แต่ก็ถามว่า
มแล้วก็พาหลวงปู่ไปใช่ไหมครับ
ใช่
ที่
แล้วก็ฝรั่งก็เที่ยวมาบ่อยไป
ครับ
ก็
มาบ่อยฝรั่งคนนี้ก็มาหาหลวงปู่บ่อย
บ่อยมาเองถูกเลย
เอาทีนี้มาเองได้แล้วอ๋อ
ตอนบวชพระก็มา
หมายถึงยังไงครับ
เขาก็เลย เหมือนว่าอยากบวชสักเดือนสักอะไร
อ๋ออยากบวชพระบ้างอะไรเงี้ยครับ
ที่เขารอดตาย
ที่เขารอดอ๋อเขาจะมาบวชกับหลวงปู่ไหมครับ
หลวงพ่อนะบวชให้หลวงพ่อ
หลวงพ่อหลอมเหรอครับ
หลวงบวชแล้วก็พามาเป็นไทย
อ๋อ พามาตอนเป็นพระด้วยโอ้โหนี่ภาพนี้นี่ผมหาประวัติมานานมากแล้วเนี่ย
อืม
โอ้อันนี้แต่ตอนนี้พระอาจารย์หลอมเนี่ยเป็น
ซึ่ง
ยังเป็นหนุ่มอยู่เลยครับ อาจารย์หลอมเจ้าว่าท่าน รู้ประวัติพระอาจารย์หลอมไหมครับพระอาจารย์รู้จักไหม
ท่านคนกรุงเทพนะฮะ
อ๋อครับครับ
รู้ถึงตายเนี่ยว่า เนี่ยเป็น เรือเก่าเลยแล้วก็ บวช บวชแล้วก็รับมรดกเสร็จแล้วก็ขาย
อ๋อ ครับ
ที่แถวกรุงเทพนี่แหละ
ครับ
แค่100 กว่าล้านอ่ะ
โอ้โห
เสร็จแล้วก็มาสร้างโบสถ์ลาดปลาเค้าเลย
โอ้ท่านนำเงินมาทำบุญสร้างโบสถ์วัดลาดปลาเค้าเลยเหรอครับ
อืม ว่าสร้างให้วัดลาดปลาเค้าหมดยกให้วัดหมด
อืมครับแสดงว่าหลวงปู่ มีความสัมพันธ์กับวัดลาดปลาเค้า
โอ้ยนี่
ครับ
ดีเลยหลวงปู่
ครับโอ้นี่ภาพนี้ถือว่าเป็นภาพที่แบบ
หายากหายาก
ภาพหายากและเป็นภาพที่แบบเนี่ยผมเพิ่งรู้ประวัติวันนี้นะ
อืม
ที่ทำไมเอาให้พระอาจารย์ดูผมไม่รู้เลยนะเนี่ย
ใช่
นะครับเนี่ยโอ้โห อันนี้จำได้ไหมครับใครนะครับเนี่ย จำไม่ได้
นาเกิดก่อนมั้ง
อ๋อครับครับโอ้แต่ โอ้นี่เป็นภาพที่แบบ เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวถ้าผมเจอภาพเก่าต้องมาถามพระอาจารย์นะ
ใช่
โอ้โหภาพนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ย
ไม่รู้
มีคนถามผมเยอะเลยว่าฝรั่งคนนี้เป็นใคร
อืม
โอ้ฝรั่งคนนี้เขารอดตายเพราะเหรียญหลวงปู่
ใช่แล้วตามมาหลวงปู่
แล้วเขาว่าตามยังไงถูกครับอาจารย์
เขาลงเทพเราก็คงถาม แท็กซี่แท็กอะไรแท็กซี่บอกว่า คุณจะรู้ข่าวว่ามาลาดปลาเค้าเนี่ยเรารู้ว่า
อ๋อครับ
มาลาดปลาเค้าก็จะงานปลุกเสกอะไรนี้
ครับครับครับ
ก็เลยไปถามเจ้าว่า
โอ้ โหต้องขอบพระคุณพระอาจารย์มากครับที่ไขข้อข้องใจภาพนี้นะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปเผยแพร่
ได้ได้
บารมีหลวงปู่นะครับเพราะว่ามีคนอยากรู้เยอะเลยภาพเนี้ย
อ่า
ผมบอกกันเลยว่ามีคนอยากรู้ที่มาที่ไปภาพนี้เยอะ
อืม
นะครับนะ ส่วนอีกภาพหนึ่ง ที่เป็นภาพหลวงปู่ผางนะครับ
หลวงพ่อผาง
นี่เดี๋ยวผมมาภาพให้ดู
เขาตำบลเอ้ย
อาจารย์เห็นแล้วเนาะภาพเมื่อกี้เนาะหลวงพ่อผางที่เข้ามาหาหลวงปู่คำมีครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้บนละปลุกเสกด้วยกันที่วัดเขาตำบลเออวัดหนองยาย เขาตำบลหนองยายโต๊ะเลยเนี่ย
อ๋อครับ
อืม
วัดเขาตำบล
เขาตำบล
ครับ
ตำบลหนองยายโต๊ะ
หลวงพ่อใสใช่ไหมยุคนั้นไงครับยุคหลวงพ่อใสหรือเปล่า
ก็สร้างโบสถ์บนเขานะเสร็จพอดี
สร้างโบสถ์บนเขา
หลวงพ่ออะไรรู้จักว่า
ครับวัน
ไป
นั้นพระอาจารย์ไปใช่ไหมครับ
ไปไป
โอ้ครับยังไงฮะเหตุการณ์เป็นยังไงครับขออนุญาต
นี่ หลวงปู่ไปถึงก่อนหลวงปู่ เขาจัดที่มันพักก่อนเนี่ย
อ๋อหลวงปู่พักผ่อน
หลวงพ่อหางก็มา
ครับ
แต่ว่าเขา จัดให้ท่านนั่งอยู่ทางป่าช้า
อ๋อถ้าวัดตั้งแต่วัดช้าเหรอครับ
เขาบอกว่าท่านไม่เข้ามาเขาจะนั่งปีกนี่
ปีกวิเวกอยู่
สักพักนึงก็ท่านเดินไปกรม อยู่นั่ง
อ๋อหลวงพ่อผางเดินจงกรมนั่นเหรอครับ
เดินอยู่ พอดี <coughs> ถ้าพักมี กรรมการวัดอันนี้ ไปติดตามว่า หลวงพ่อจะมากราบหลวงปู่
โอ
จะมาก็เลย
้
บอกหลวงปู่
อ๋อพระอาจารย์ก็เลยไปบอกหลวงปู่
เขาก็อยู่ข้างๆหลวงปู่อะไรแบบพักผ่อน
อ๋อครับ หลวงปู่กำลังหลับตาอยู่
อะไรเลยสัมภาษณ์หลวงปู่
อ๋อครับครับ
แล้วถ้ามา ถึงท่านต้องตัวชนะ ก็มา พูดลาวกันนี่แหละโอ้ย
อ๋อพูดลาวเหรอครับส่งภาษาลาวกันเหรอครับ
พูดลาว ถามหลวงปู่โอ้ยหลวงปู่ รถไปบนหลายแท้ขอดูลายมือหน่อย
อ๋อ
ใช่ไหมนะ
เอาแล้วหลวงพ่อผางรู้ได้ไงว่าปู่มีลายมืออะไรเงี้ย
ทำไมท่านจะเก่งเรื่องดูลายมือก็ไม่รู้นะ
อ๋อ
ให้เขาขอดูลายมือหลวงปู่ไง
อ๋อครับครับ
เพราะที่แรกท่านไม่เข้ามาหรอก
อ๋อ
เข้ามาอย่างนี้ ยังไงวะ
อืมครับ
นี่จะมาถามหลวงปู่นี่วงห่างนั่นแหละ
แต่ที่พระอาจารย์เรืองอ่ะผมเคยฟังพระอาจารย์เรืองเล่า ว่าพระอาจารย์เรืองวัดหนองทองอะครับ
จะหัก
รู้จักไหมครับเขาเล่าว่าหลวงพ่อผางมาลองวิชาก่อนครับแล้วก็
น่าจะนั่งสมาธิ
อืมครับ
ดูก่อนอะไรเงี้ยเขาก็บอกให้เข้ามาก็
อ๋อ
เขาบอกว่า ให้มาพักใกล้ๆให้ปู่ไม่มา
ผมไม่มาเหรออ๋อให้มาอยู่ใกล้ๆหลวงปู่ไม่มา
เขาจะอยู่ใน ท่านจะอยู่ในป่าตรงนู้นแหละ แล้วก็ แต่ที่นั่นท่านเดินจงกรม
อืมท่านเดินจงกรม
ท่านก็นั่ง ท่านก็นั่ง
ครับ
เพราะว่าไป ตอนนั้นมันช่วงประมาณบ่าย 3 โมงเลย
ครับ
เขาปลุกเสกประมาณทุ่มหนึ่ง
พอปลุกเสกทุ่มหนึ่ง
ไปถึงหลวงปู่นั้น ไปถึงก่อนแล้วหลวงปู่จะพักผ่อนก่อนหลวงปู่
อ๋อครับ
คือไปไหนหลวงปู่จะไม่ไปกับทันทีนะ
ครับ
จะต้องไปเผื่อเวลาพักผ่อนก่อนเพราะ
อืมเพราะท่านชราภาพแล้วท่านไปนั่ง
ท่านต้องไป ต้องหาที่พักก่อน
ครับ
นี่ ครับด้านหลังปู่ผางก็มา
ครับ
หลวงปู่
อืมภาพนี้ก็เลยเกิดภาพนี้ขึ้น นะครับอ๋อครับ
คนถ่ายภาพมัน ลูกศิษย์หลวงปู่นะ
เราคนถ่ายภาพก็รู้จักกับผู้
เนี่ย
ครับ
ทั้งหมดเลย
อืมอันนี้ก็เป็น
หลวง
เป็นเรื่องราว
ปู่
เป็นเรื่องราวที่ว่าหลวงพ่อผามาปล่อยให้มือดูลายมือหลวงปู่ อืมครับ
คือตมาต้องอยู่ใกล้เพราะคอยเป็นหูเป็นล่าม
อ๋อครับครับครับ
คือ
ที่พระอาจารย์รู้เรื่องเนี่ยคือ
ทั้งหมดแหละหลวงปู่ต้องให้อาตมาอยู่ใกล้
อ๋อครับ
บางทีหูไม่ดีบางคนพูดเบา
เบาแล้วไม่หลวงปู่ไม่ได้ยิน
ได้ยิน
หลวงพระอาจารย์ก็ต้องคอย
ต้องเป็นล่ามให้ไม่ว่าหลวงพ่อเจ้าคุณหลวงพ่อไหนมา
อ๋อ ครับ
อย่างอะไรคือเราต้อง
ครับ
พูดเดียวพูดนายอะไรก็แล้วแต่
อืมพระอาจารย์ต้องคอยประกบหลวงปู่อยู่ตลอด
ต้องให้อยู่ใกล้
อ๋อให้อยู่ใกล้ตลอดครับ
ถ้าจำหน่ายวัตถุมงคลแล้วก็มาเป็นล่ามให้หลวงปู่
อ๋อ
แล้วก็จะเอาเหรียญมาเป็นตู้วัตถุมงคล
อ๋อพระอาจารย์ก็เคย ไปทางนู้นมาทางนี้นะเถอะ
ถ้าคนพูดดังๆถูกอะได้ยิน
อืมถ้าคนพูดเบาเนี่ยพูดไม่ได้ยิน
ถ้า ท่านพักผ่อนเพิ่งตื่นได้ยิน ถ้าแขกตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยง
อืม
ถ้ากะวุ่นวายแล้วไม่ค่อยได้ยินนะ
ไม่ค่อยได้ยินเนาะถ้าเสียงดังเลย
ต้อง เนี่ยเราพูดเนี่ยโยมพูดอะไรเนี่ยกันเรามาเป็นล่ามให้
อ๋อ ลงมาเป็นล่ามมาฟังแทนมาจะ
คุณหญิงคุณนายมาปู่
ครับ
คือมากราบขอพรหลวงปู่ จะตั้งโรงงานอะไรก็ว่าไป
ครับผมครับ
เราแบบว่าถ้าประมาณนี้ปู่ เราก็ต้อง ว่าแต่ตามของ
ครับครับ ได้ได้ครับงั้นวันนี้ขออนุญาตแค่นี้ก่อนครับอาจารย์ครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาถามเรื่องราวใหม่ครับได้ครับครับ